คำถามข้อต่อไปนะคะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับการไปรับไปส่งค่ะอาจารย์อดัมคุณผู้ชมถามอาจารย์อดัมมาว่า อย่างเช่นเวลาจะพูดว่าฉันจะไปส่งเธอที่สนามบิน หรือว่าไปรับเธอที่สนามบิน ไปรับไปส่งพูดยังไงเป็นภาษาอังกฤษคะ
มีหลายคำที่ใช้ได้นะครับ เริ่มจากคำง่ายสุดนะฮะก็คือ I will ซึ่งมักจะพูด I'll I'll I'll
I'll
ฮะ I'll pick you up from the airport อันนี้คือไปรับนะฮะ ไปรับถ้าไปส่งก็
ค่ะ
I'll take you to the airport. I'll take you to the airport เวลาที่ชาวต่างชาติโดยเฉพาะชาวอเมริกันพูดคำว่า I will I'll เนี่ย บางทีก็กลายเป็น A L L I'll I'll ฮะเวลาพูดเร็วๆนะครับเป็น
อืม
I'll take you to the airport หรือ
ค่ะ
I'll drive you ก็ได้ drive you to the airport อย่าลืมนะครับคำว่า drive นะฮะมี D R ควบกล้ำต้นคำนะฮะเป็นดะระดระดระถ้าเราควบกล้ำไม่ได้เราจะทำอะไรครับกะล่ำนะฮะ
ช้าช้า
ใช่กะล่ำไปก่อนนะฮะไม่ไม่เอาก้ำนะฮะเอากะล่ำนะฮะเพิ่มสระอะเข้าไปเป็น
ค่ะ
derive derive
Arrive.
derive I'll derive you to the airport ก็ได้
อื ม
I'll take you to the airport. I'll give you a ride to the airport ก็ได้นะฮะ
ค่ะ
give you a ride ก็คือพาคุณไปก็ได้นะฮะหรือมีอีกนะฮะมี I'll uh, drive you I'll get you ถ้าจะบอกว่าไปรับนะฮะ I'll get you at the airport ก็ได้
ค่ะ
I'll get you นะฮะ
อ๋อใช้คำว่า get ก็ได้นะคะ
ได้ครับ
เวลาไปส่งคนไทยจะชอบเอ่อแปลตรงๆไปเลยค่ะว่า send ค่ะอาจารย์อดัม
ก็ถ้าเป็น send นะฮะบางทีเราบอกว่า I'm going to send you off at the airport ซึ่งแปลว่าส่ง
อื ม
แล้วก็หมายถึงว่าไม่ใช่แบบส่งไปที่สนามบินแล้วก็คือคือเอาไว้ตรงนั้นนะไม่ใช่ฮะคือเราเข้าไปในสนามบินแล้วก็แบบ
ค่ะ อ๋อ ไปล่ำลากันไปกอดไปอะไรแล้วก็แบบอ๋ออันนั้นคือจะเป็น send you off ค่ะ
บอกลาใช่ ใช่อันนี้คือ send off. I'll send you off at the airport อีกคำหนึ่งนะฮะที่ลืมบอกคือคำว่า drop you off. I will I'll drop you off at the airport นะฮะอันนี้ก็เหมือนกับว่าเราติดรถไปแล้วนะฮะแล้วก็บอกให้เขาแวะไปตรงนี้นะฮะให้เราลงตรงนั้นอะไรเงี้ย
ค่ะ
Will you drop me off at the seven-Eleven up ahead อะไรเงี้ยช่วยแวะที่เซเว่นข้างหน้าได้ไหมฉันจะได้ลงตรงนั้นอะไรเงี้ยก็จะเป็น
อื ม ค่ะ ค่ะมีบางคนในอดีตนะคะ
drop you off
ที่สู้ชิงเคยได้ยินมาเนี่ยใช้คำว่า fetch ค่ะอาจารย์อดัม
<laughs> เอ อก็
I will fetch you at the airport มันแปลว่าอะไรกันแน่คะ
ก็จริงๆไม่แน่ใจว่าชาวอังกฤษใช้หรือเปล่าแต่ถ้าเป็นชาวอเมริกันเราไม่ใช้กันนะฮะ fetch จะใช้กับหมานะครับถ้าเรามีลูกบอลนะฮะแล้วก็โยนให้หมาไปไป fetch นะฮะไปหยิบนะฮะก็คือ
ไปคาบมาอ่า
oh, go fetch fetch go fetch it อะไรเงี้ยเราจะใช้คำว่า
อ่าฮะ
fetch กับหมานะฮะ
<laughs> เอ๊ะ
ดังนั้น <laughs> ถ้าเราเป็นลูกบอลนะฮะอาจจะบอกว่า hey will you come fetch me ก็ได้นะฮะแต่เราเป็นคนนะฮะ
ค่ะ ก็ใช้ตามประโยคที่อาจารย์ดำพูดมาดีกว่านะคะ คุณผู้ชมคะนั่นก็คือตัวอย่างนะคะของคำที่สามารถใช้ได้ในภาษาอังกฤษในกรณีที่ต้องการจะพูดว่าไปรับหรือว่าไปส่งใครสักคนหนึ่งค่ะ
เรียนภาษาอังกฤษมานานแต่พูดไม่ได้สักทีไม่เป็นไรครับมาเริ่มต้นใหม่ด้วยกันกับอดัมด้วยแพ็กเกจเรียนออนไลน์แบบจัดเต็มอัดแน่นไปด้วยความสนุกสนานและเนื้อหาที่จะทำให้คุณพูดได้จริงและไวนะครับ